ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มารู้จักกับมาวลิกนะคะเป็นสุนัขรุ่นที่เป็นพ่อพันธุ์นะคะเริ่มต้นที่จะเป็นพ่อพันธุ์อีกหนึ่งตัว ตัวนี้จะเป็นสีแดงนะคะสีแดงเข้มมากนะคะมาจากคอกCDH นะคะของจากเซาท์แอฟริกาซึ่งเป็นอีกหนึ่งคอกแถวหน้านะคะของเซาท์แอฟริกาที่โด่งดังตัวนี้มีทั้งสายเลือดสไนเปอร์นะคะเป็นพ่อพันธุ์เก่าดังที่ ทุกๆคนแม้กระทั่งในเซาท์แอฟริกาเองก็อยากจะได้สายเลือดนี้นะคะแล้วตัวเขาเองก็เป็นลูกของ CDH Bullet ซึ่ง Bullet นี่ก็ดังนะคะมีชื่อเสียงมากในการจ่ายลูกแล้วตัวนี้ อกนะคะที่สำคัญอกแล้วก็หัวกะโหลกนะคะจะมี อกกว้างมากหัวกะโหลกปาก stop ปากดีมากนะคะกระบอกปากดีเพียงแต่ซนหน่อยนะคะฉายาว่าฟงหวินชื่อจริงว่ามาวลิกฟงหวินขี่พายุฟ้าทะลุพายุฟ้าใช่ไหมเม <laughs> ตัวนี้นะคะคือซนมากอะค่ะค่อนข้าง hyper นิดนึงยังเด็กอยู่ ยังไม่เป็นผู้ใหญ่เท่าไหร่แต่ จริงๆถ้าจริงๆต้องหนากว่านี้นะคะ1ตอนนี้อาจจะอยู่ในระยะปรับตัวที่เพิ่งมา2ก็คืออายุยังไม่ถึงนะคะเดี๋ยวพอได้อายุกว่านี้ให้โตเป็นหนุ่มกว่านี้ใหญ่มากและสีแดงเข้มมากนะคะตัวนี้กระดูกโครงสร้างดีอะไรดีทุกอย่าง ซนซนซนไม่หยุดเลย <laughs> นะคะยังไงถ้าเกิดสนใจอยากมาดูตัวจริงนะคะว่าฟงหวินของเราเป็นยังไงแวะมาได้ที่ Asia Big Dog นะคะรังสิตธัญญาคลอง8หรือโทรมาตามหมายเลขที่มีอยู่นี้นะคะหรือติดตามเพจ Asia Big Dog ของเรานะคะสำหรับตัวฟงหวินนะคะตอนนี้เราก็เปิดรับผสมนะคะแต่ท่านใดถ้าอยากได้จับจองเป็นเจ้าของเลยเราก็แบ่งนะคะทุกตัวในฟาร์ม Asia Big Dog เรามากกว่า50ตัวนะคะมีพร้อมให้แบ่งทุกอายุทั้งลูกสุนัขเกิดในจากพ่อนอกแม่นอกแม้กระทั่งตัวพ่อพันธุ์อย่างนี้หรือแม่พันธุ์โตหรือลูกสุนัข 4-5 เดือนซึ่งจะมีโชว์ให้ต่อๆไปนะคะในตอนต่อๆไปยังไงลองแวะมาชมกันนะคะแวะมาคุยกันดูที่ Asia Big Dog นะคะรังสิตธัญญาคลอง8นะคะ